อยู่วงการแล้วไม่รุ่งกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่อเมริกา ปัจจุบัน ลดา เองชวเดชาศิลป์ อดีตนางงามปี 44 ทิ้งตำแหน่งพิธีกรตีสิบเป็นคุณแม่ลูกสอง เรียกว่าหายหน้าไปเลยสำหรับมิสไทยแลนด์เวิลด์ปีพุทธศักราช 2544 ลดา เองชวเดชาศิลป์ สาวไทยแท้แต่ไปเติบโตที่เมืองนอก ซึ่งแฟนนางงามยุคเก่าๆจะจำเธอคนนี้ได้เป็นอย่างดีแน่นอน กับประโยคแนะนำตัวที่ตราตรึงใจใครหลายคนจนถึงทุกวันนี้ ตอนเข้าประกวดในประเทศไทย ด้วยคำพูดที่ว่า แม้ลดาไม่ได้เกิดที่เมืองไทย โตที่เมืองไทย แต่ลดาก็มีความเป็นไทยค่ะ ขอบคุณค่ะหลังจากที่เธอนั้นใช้ชีวิตอยู่ในวงการบันเทิงมาได้สักพัก ก็ได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มนอกวงการ และตัดสินใจหันหลังให้กับวงการบันเทิง เพื่อไปใช้ชีวิตคู่กับสามีที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ทำให้เราไม่ค่อยรู้ข่าวของเธอ ในปีเดียวกัน เธอได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดมิสเวิลด์ พร้อมคว้ารางวัลมิสโฟโตจีนิก ที่นับว่าฮือฮามากในสมัยที่อินเทอร์เน็ตยังไม่ได้เป็นที่นิยมเหมือนทุกวันนี้พร้อมกับผลงานในวงการบันเทิงอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรายการตีสิบ งานแสดงละครหลายเรื่อง อย่างเรื่องลิษยาที่โด่งดังมากที่สุด รวมไปถึงงานถ่ายแบบเดินแบบต่างๆ ลดาใช้ชีวิตอยู่ในวงการบันเทิงไม่นานนัก เมื่อหมดสัญญากับทางต้นสังกัดในวงการบันเทิงในประเทศไทย เจ้าตัวได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ เลือกทิ้งชีวิตในวงการกลับไปใช้ชีวิตถาวรที่อเมริกาหลังจากนั้นก็ได้หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปศึกษาต่อ หลังจากนั้นเราก็ไม่มีโอกาสได้เห็นผลงานในวงการบันเทิงของเจ้าตัวอีกเลยนับแต่นั้นเป็นต้นมา โดยข่าวคราวของเธอก็เงียบหายไปไม่มีใครรู้ว่าเจ้าตัวนั้นหายไปไหน ทำไร อยู่ที่ไหน จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2554 มีข่าวว่าเธอได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มนอกวงการ พร้อมใช้ชีวิตคู่สร้างครอบครัวกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างถาวรโดยครอบครัวของลดา เองชวเดชาศิลป์ ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนานมากแล้วตั้งแต่เจ้าตัวยังเด็ก ทำให้เจ้าตัวนั้นเลือกที่จะกลับไปตั้งหลักปักฐานที่อเมริกา ไปพร้อมๆกับการสร้างครอบครัวใหม่กับสามี และหลังจากแต่งงานได้ไม่นาน เจ้าตัวก็ได้มีทายาทมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ เติมเต็มความอบอุ่นชีวิตครอบครัวให้เธอถึง2คน เรียกว่ากำลังอยู่ในวัยน่ารัก แถมลูกๆของเธอนั้นน่ารักกันทั้งคู่ สมกับเป็นลูกนางงามเก่าซึ่งปัจจุบันสาวยิ้มสวย ลดา เองชวเดชาศิลป์ ได้กลายเป็นคุณแม่ลูกสองอย่างเต็มตัวแล้ว แต่ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานกี่ปี ความสวยของอดีตนางงามลดา เองชวเดชาศิลป์ ยังเหมือนสมัยที่เธอคว้ามงกุฎได้เป๊ะๆ เรียกได้ว่าเธอยังคงเป็นนางงามในดวงใจของคนไทย ที่มีรอยยิ้มเป็นเอกลักษณ์ และบรรดาแฟนๆมักถามถึงอยู่เสมอ และเชื่อว่าชื่อของลดา เองชวเดชาศิลป์ อดีตนางงามคนนี้จะยังคงอยู่ในความทรงจำของคนไทยหลายๆคน และไม่มีใครลืมเธอได้ลงอย่างแน่นอน